Miracle Story วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องราวเกี่ยวกับคุณลุงท่านหนึ่ง ที่เขานั้นมีแนวคิดฟื้นเถ้ากระดูกคนตายให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะโดนเพื่อนบ้านต่อต้านในสิ่งที่คุณลุงคิดและลงมือทำก็ตามครับ โดยแนวคิดของคุณลุงหรือครูยศ ที่จะนำเถ้ากระดูกของคนตายมาฟื้นให้มีชีวิตอีกครั้ง ก็คือการนำเอาเถ้ากระดูกมาเป็นส่วนผสมในการปลูกต้นไม้ และแนวคิดนี้ครูยศก็ได้ลงมือทำจริงๆมาแล้วหลายสิบปีครับ เนื่องจากตอนแรกชาวบ้านไม่ยอมรับ ครูยศจึงต้องหาวิธีอธิบายว่ามันเกิดผลประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลครับ จนถึงทุกวันนี้เถ้ากระดูกของคนตายที่ครูยศนำมาปลูกให้กับต้นไม้นั้นมีมากกว่า ห้าพัน รายเลยทีเดียวครับ โดยจะกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ ทั้งในวัดและพื้นที่ป่าสาธารณะ บริเวณตำบลโนนแดง อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ทางด้านครูยศเปิดเผยว่า ตัวเขาเองนั้นส่วนใหญ่เป็นคนลงมือปลูก ดูแลและรับเถ้ากระดูกเอง จึงทำให้ตัวเขาเองนั้นรู้และจำได้ ถึงแม้จะไม่ได้ติดป้ายชื่อไว้ที่ต้นไม้ก็ตามครับ ครูยศยังเปิดเผยถึงสาเหตุที่ชาวบ้านเขาไม่ยอมรับกัน เป็นเพราะว่าถ้าหากเราเอาเถ้ากระดูกมาปลูกในวัด ก็เหมือนเป็นการเอาผีมาอยู่ในวัดมากมาย ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาคิดกันแบบนั้น ครูยศจึงอธิบายต่อชาวบ้านว่า คนเราเวลาตายมันก็ย่อมเน่าเปื่อยสลายไปเป็นของธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าสัตว์ เราเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ในร่างกายของเรา ถึงแม้จะตายไปแล้ว ก็เอามาทำประโยชน์ต่อดีกว่า ซึ่งแนวคิดที่นำเอาเถ้ากระดูกของคนตายมาปลูกต้นไม้นั้น ยังไม่ได้รับการยอมรับจากชาวบ้านในตอนแรกก็จริงครับ แต่หลังจากที่ครูยศนำเอาเถ้ากระดูกแม่ตนเองมาปลูกต้นไม้ เพื่อเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านได้เห็นก่อน จนต้นไม้เจริญเติบโตต่อสายตาชาวบ้าน จากนั้นครูยศซึ่งยึดอาชีพข้าราชการครู และเป็นผู้ก่อตั้งชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดมหาสารคาม ได้ออกไปพูดคุยตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการปลูกต้นไม้ และประโยชน์ของเถ้ากระดูก จนหน่วยงานอย่างศูนย์ประสานงานป่าไม้ในพื้นที่เห็นถึงแนวคิดของครูยศ จึงร่วมสนับสนุนกล้าพันธุ์ต้นไม้มาตลอดครับ นอกจากนี้คุณลุงยังปลูกฝังแนวคิดนี้ให้กับเด็กๆอีกด้วย หลังจากนั้นแนวคิดของครูยศก็ได้รับการยอมรับจากชาวบ้านมากขึ้นครับ ตั้งแต่นั้นมาบ้านพักของครูยศก็จะมีเถ้ากระดูกมาวางไว้ให้เห็นอยู่ตลอด ซึ่งบางคนก็ส่งไปรษณีย์มา บางคนอยู่อำเภอใกล้เคียงก็จะนำเถ้ากระดูกมาให้ที่บ้านพักเองครับ เมื่อครูยศรวมเถ้ากระดูกได้จำนวนหนึ่งแล้ว ก็จะนำไปไว้ที่หอเถ้ากระดูกที่วัดอรัญญวาส และในทุกๆครั้ง ครูยศก็จะทำการบอกกล่าวกับเถ้ากระดูก เพื่อขออนุญาตเจ้าของ แล้วนำไปปลูกต้นไม้ครับ เถ้ากระดูกส่วนนี้จะประกอบไปด้วยเถ้าถ่าน และกระดูกบางส่วนที่ญาติรวบรวมไว้ให้กับครูยศ เพราะคนส่วนใหญ่จะเก็บกระดูกส่วนสำคัญจากการเผาศพ และจะเก็บไว้ที่บ้าน ใส่โกศเก็บไว้ที่วัดบ้าง ส่วนเถ้ากระดูกที่เหลือตามความเชื่อก็มักจะนำไปฝังดินตามวัด หรือนำไปลอยอังคารครับ ซึ่งครูยศเห็นว่าถ้าหากนำเถ้ากระดูกมาฝังดินให้กับต้นไม้ ก็น่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าครับ แล้วด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้ครูยศต้องนำแนวคิดนี้ไปคุยกับญาติผู้ตายหลังมีงานเผาศพทุกครั้ง และเมื่อญาติเข้าใจและเห็นด้วย ครูยศก็จะมาบอกกับทางวัด และทำการเก็บเถ้ากระดูกส่วนนี้ไปต่อชีวิตให้กับต้นไม้ครับ เถ้ากระดูกที่ครูยศนำไปฝังดิน นับว่าเป็นธาตุอาหารให้กับต้นไม้ได้เป็นอย่างดี เพราะในเถ้ากระดูกมีแร่ธาตุทั้งแคลเซียมและโพแทสเซียมที่ต้นไม้ต้องการครับ และทุกครั้งก่อนที่ครูยศจะนำเถ้ากระดูกทั้งหมดฝังลงดินเพื่อปลูกต้นไม้ ก็จะนิมนต์พระมาสวด เชิญชวนญาติผู้ตายและชาวบ้านมาร่วมทำบุญ เพื่อปลูกชีวิตใหม่ให้กับเถ้ากระดูก และนี่ก็ถือว่าเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งที่ครูยศอยากให้เกิดกับชาวบ้านครับ ในครั้งหน้าผมจะมาเล่าเรื่องราวอะไรนั้น ก็ฝากกดติดตามเพจ Miracle Channel ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ